สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ VIVO นะครับ นั่นก็คือ VIVO Y ศูนย์ สอง S นะครับสำหรับรุ่นนี้ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง อุปกรณ์จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันหน่อยนะว่าตัวเครื่องรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แว่วๆมาว่าตัวเครื่องดีไซน์สวยมากนะ ดีไซน์แบบพรีเมียมเหมือนเครื่องหลักหมื่นเลย สีที่ผมแกะเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนนะ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ จะมีคู่มือการใช้งานนะฮะ แล้วก็บัตรรับประกันสินค้าตัวนี้ โอเคนะสำหรับตัวนี้นะครับ สาย ยู เอส บี เนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะ จะเป็นแบบ A to C นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะ ในส่วนของอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ขนาดของหัวชาร์จประมาณนี้ทุกคน ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ การจ่ายไฟเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง เอ นะครับ หรือประมาณ สิบ วัตต์นั่นเองครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าการดีไซน์พรีเมียมมาก เครื่องหลักพันแต่ดีไซน์เหมือนหลักหมื่นเลย สีที่ผมถืออยู่นะครับ ก็จะเป็นสี black นะ อ่า ด้านหลังนะครับจะเป็นงานด้านทุกคนเวลาจับนี่คือชอบมาก ไม่เป็นรอยนิ้วมือเห็นไหม นี่นะครับ อีกสีหนึ่งที่ผมได้มานะครับ ผมได้มาทั้งสองสีเลย นี่คือสีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรานะครับ นี่สีบลูครับผม ต้องบอกว่าสวยงามทั้งสองสีเลยนะครับ สีบลูนี่ก็จะมีประกายเพชรระยิบระยับทั่วฝาหลังเลยนะ เวลาที่เราเอียงองศาแบบต่างๆเนี่ยจะมีประกาย โอ้โหสวยงามมากทุกคนเห็นไหม เปลี่ยนเฉดสีได้ด้วยนะครับ ถ้าใคร ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเครื่องจริงๆสวยไหมเนี่ยไปลองจับลองเล่นที่ช็อปต่างๆได้ร้านค้าต่างๆได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เรามาดูกันในส่วนของโมดูลกล้องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนโมดูลกล้องกับผิวด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกันนะ คือความเรียบเนี่ยมันเรียบเสมอกันเพียงแต่ว่าในส่วนของโมดูลกล้องมันจะเป็นงานเงานะครับ เงาแบบกระจกเลย มีกล้องไม่ใช่งานหนึ่งตัวนะครับ ด้านบนเนาะอ่าซึ่งกล้องของเขาก็ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ มีแฟลช แอล อี ดี อยู่ด้านล่างนะ คือการดีไซน์สวยมากทุกคนเทียบได้เลยกับพวกราคาหลักหมื่นนะครับ มีโลโก้ของ vivo อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ โอ้โห สวยงามมาก ส่วนหน้าจอเนี่ย ตัวนี้เขาติดฟิล์มกันรอยมาให้แล้วนะครับ ทุกคนเป็นฟิล์มใสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องแล้วกัน ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง และปุ่ม power นะครับ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ารุ่นนี้สามารถที่จะใส่ได้กี่ซิมกี่เมมนะฮะ อ่ะ นี่คือการใส่แบบ สาม สล็อตนะครับ นั่นก็คือ สอง ซิมนาโนนะครับ บวกกับ หนึ่ง Memory Card นั่นเองครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยไม่มีปุ่มและพอร์ตใดๆทั้งสิ้นนะ โอเคครับ เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยนะครับ สำหรับรุ่นนี้การดีไซน์ของหน้าจอยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะ สีสันของหน้าจอจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมเร่งแสงหน้าจอให้ดูหน่อยละกัน เร่งสุดจะประมาณนี้นะฮะ อ่ะ สว่างขึ้นมาหน่อย ส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจออาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น เอช ดี Plus นะครับ เวลาเอียงเป็นยังไงบ้าง ก็อาจจะมีมืดๆอ่ะทุกคนนะฮะ ถ้าเวลาเอียงก็อาจจะมีมืดๆบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดูแบบตรงๆแบบนี้แหละ ถ้าเล่นภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบนี้ผมว่าสามารถตอบโจทย์ได้นะ แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเอาไปใช้งานด้านนอกนะครับ ส่วนการไถ Facebook นะครับ แน่นอนเราว่าในเรทราคานี้คุณได้หน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันก็จะเป็นระดับเริ่มต้นน่ะ เออ มันอาจจะไม่ได้บอกว่าไหลติดมือปื๊ดปื๊ดอะไรแบบนี้นะ อ่ะ ซึ่งเวลาที่เราไถฟีดข่าวมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนในส่วนของ Wi-Fi รองรับได้ทั้งสองความถี่นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็รองรับ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ ดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันหน่อยนะครับ สำหรับตัวนี้ชิปเซ็ตเนี่ยเป็นของ MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะครับ Clock Speed เนี่ยวิ่งสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ในส่วนของสถาปัตยกรรมเนี่ยจะเป็นแบบ สิบสอง นาโนเมตรนะครับ การทำงานของ ซี พี ยู จะเป็นแบบแปด หัวหรือว่า แปด คอ แปด หัวที่ว่าจะประกอบไปด้วย Cortex เอ ห้าสิบสาม ทั้ง แปด หัวเลย การ์ดจอจะเป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ นะครับ ซี พี ยู เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะ เข้าใจได้นะครับ ก็สมาร์ทโฟนในเรทราคา ไม่เกิน ห้าพัน บาท ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาพวก ซี พี ยู ตัวถูกๆแบบนี้มานั่นแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ซี พี ยู ตัวนี้มันเป็น ซี พี ยู ที่เน้นมาในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะกับสายเกมนะ ต้องแจ้งไว้ก่อน ในส่วนของ RAM เนี่ยให้มาที่ RAM สาม นะครับ Storage ให้มาที่ สามสิบสอง กิก ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเนี่ยสามารถซื้อ Micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ รองรับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลย ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้เป็น Android สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะ คือเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างทุกคน สำหรับรุ่นนี้กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหลังมีไม่ใช้งาน หนึ่ง ตัวนะครับ นั่นก็คือ แปด ล้านพิกเซลนั่นเอง ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องไม่ได้รองรับการชาร์จเร็วนะ จะรองรับได้แค่ สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องของระบบ Security อะไรแบบนี้ ปลดล็อกด้านข้างไม่มีนะ ตัวนี้นะครับ จะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้าเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันที่หมวดหมู่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ทุกคน ซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นโหมดความงามนะครับ มาดูกันหน่อยว่าปรับอะไรได้บ้าง ก็สามารถที่จะขัดผิวได้นะครับ โทนสีผิวปรับขาว ก็คือปรับพวกค่าความเนียนของผิวได้ ปรับให้มันขาวขึ้นได้ แต่คุณจะไม่สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ นี่คือโหมดความงามนะ ส่วนการถ่ายภาพแบบปกติเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ ให้เราใช้งานนะครับ สามารถที่จะถ่ายแบบ bokeh ได้นะครับ นี่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น bokeh ที่แบบว่าเบลอด้วยซอฟต์แวร์นะ ก็สามารถถ่ายได้เหมือนกัน ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ มาดูกันหน่อยสูงสุดสำหรับรุ่นนี้เท่าไหร่ จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ และ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ เดี๋ยวผมเปิดลายน้ำเอาไว้หน่อยแล้วกัน อ่ะ นี่คือวิดีโอกล้องหลังนะครับ สำหรับวิดีโอกล้องหน้าล่ะ กล้องหน้ามาดูกันหน่อย วิดีโอกล้องหน้าสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ และ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับโหมดภาพถ่ายเนี่ย กล้องหน้าทำอะไรได้บ้าง โหมดความงาม มาดูกันหน่อย โหมดความงามเนี่ยสามารถที่จะปรับได้เฉพาะค่าความเนียนของผิวเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะ อ่ะ ต้องแจ้งไว้ก่อน ภาพถ่ายถ่ายแบบ bokeh ล่ะ ไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะครับ ถ้าเป็นการถ่ายแบบ bokeh นะ หมวดหมู่อื่นๆนะครับ ก็จะมีโหมด Time Lapse นะครับ โอเค ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายทุกคน ก็มีพวกฟังก์ชันพื้นฐานอะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูรูปถ่ายกันหน่อยนะครับ ที่ผมไป test มาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนะครับ เริ่มจากกล้องหน้าแล้วกันนะ กล้องหน้าเนี่ย Beauty จะอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตามค่าที่โรงงานเขาตั้งมาเลย จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสันความคมชัดประมาณนี้ทุกคน Beauty เกลี่ยหน้าของผมก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ อันนี้แสงไฟเนี่ยจะเป็นแสงไฟในห้องรีวิวนะ อ่า มันจะเป็นลักษณะแบบว่าหน้าเนียนๆหน่อยนะครับ ถือว่าถ่ายใช้ได้นะ มาดูกันที่การถ่ายกลางแจ้งกันหน่อยทีนี้มาถ่ายกลางแจ้งกันบ้างนะครับ นี่นะฮะเป็นการถ่ายแบบ Portrait นั่นเองนะ ถ้าเป็นการถ่ายแบบ Portrait เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันไม่สามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้ามันก็เลยอาจจะมีริ้วรอย แต่เราสามารถที่จะมาแก้ไขภาพถ่ายทีหลังได้นะครับ เข้ามาที่แก้ไขเลยนะอ่ะมันจะมีการปรับนะครับ พวกความงาม พวกฟิลเตอร์ ข้อความโมเสสสติกเกอร์อะไรแบบเนี้ย คือมีให้ตกแต่งเยอะมาก พวกกรอบอะไรแบบนี้นะครับ เอฟเฟกต์แสง bokeh อะไรแบบเนี้ย คือเราสามารถปรับแต่งได้หมดเลย ความงามมันก็จะมีแยกย่อยไปอีกนะครับ ว่าสามารถที่จะปรับขัดผิว ปรับขาว โทนสีผิว อะไรแบบนี้เนาะ ขยายหน้าได้ให้หน้าเรียวๆยาวๆอะไรแบบนี้นะครับ หน้าสั้นปรับคางปรับสิวตาโต คือมันสามารถปรับแต่งที่หลังได้ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ถึงแม้ว่าเวลาถ่ายน่ะ มันจะไม่มี beauty ให้ก็ตาม แต่เราก็สามารถจะมาปรับแต่งตั้งค่าทีหลังได้ ตัวนี้ผมชื่นชอบมากๆเลย มาดูกันที่การถ่ายแบบปกติกันบ้างนะครับ นี่คือ Beauty ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ เกลี่ยหน้า นี่นะฮะ สีสันความคมชัดประมาณนี้ทุกคน ถือว่าถ่ายได้ชัดกว่าห้องรีวิวนะ เพราะว่าแสงด้านนอกมันค่อนข้างที่จะสว่างมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาถ่ายรูปออกมา ถ่ายด้านนอกจะดูดีกว่านั่นเองครับ โอเคครับทุกคนเลยนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ vivo Y ศูนย์ สอง S นะครับ โอ้โหต้องบอกว่าตัวเครื่องพรีเมียมมากนะฮะ ถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ยทุกคนสามารถคลิกรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ รับรองได้เลยว่าสั่งซื้อจากลิงก์ด้านล่างนี้จะได้รับสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ